ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขอเข้าประเด็นเลยละกัน ก็คือผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามช่อง Accelerater GamerLeague มาโดยตลอด ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น ก็คือว่า ผมจะเปลี่ยนรูปปกนะฮะ ผมจะเปลี่ยนรูปปกจากไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้ควายตัวน้อยๆนะฮะ กลายเป็นไอ้ตัวแกะตัวใหญ่ๆนะฮะ <laughs> เพราะว่า <laughs> ภาพเก่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหม มันเป็นควาย ควาย ซึ่งผมเป็นคนวาดเอง มันท่านผู้ชมดูออกไหมว่าเป็นควาย <laughs> คือผมวาดเป็นควาย คือผมหามัสคอตไง ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ แล้วทีนี้มันก็มีคนวาด fan art ขึ้นมาให้ ก็เป็น Accelerator ก็เป็นตัวผมเอง แล้วก็มีเป็นหัวแกะด้วย ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะฮะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ ถ้าผู้ชมเห็นรูปผมเปลี่ยนก็อย่าเพิ่งแปลกใจไป ให้สังเกตชื่อเอานะฮะ Accelerater GamerLeague นะฮะ แล้วก็มีคลิปฮาๆมากมายเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม ไอ BioShock เอาละ Saints Row Far Cry Witcher Watch Dog Sleeping โอ้โห ก็คือไม่มีอะไรนะฮะ คือผมจะแจกเกมนะฮะ ซึ่งผมจะแจกใน Facebook ใช่ไหมในแฟนเพจ ซึ่งผู้ติดตามผมมี 90,000 คนใช่ไหม จะแสนคนอยู่แล้ว แต่คนในแฟนเพจมันมีแค่ไม่ถึง 4,000 ด้วยซ้ำ ใครเนี่ย <laughs> ไม่ถึง 4,000 ด้วยซ้ำ ซึ่งไงเป็นงั้นอ่ะ เวลาผมทำอะไรท่านผู้ชมก็ไม่รู้กับผมอ่ะ ผมโพสต์รูปโพสต์คลิปวิดีโอ trailer ก่อนที่ผมจะลงคลิปจริงๆ โพสต์หน้าผม โพสต์หน้าผมอีกทีนึง <laughs> แล้วก็แจกเกมอ่ะ คือแจกเกมนี่ประเด็นหลักเลยนะ แต่ไม่มีคนมาสนใจเลยอ่ะ ผมเคยแจกเกมไปเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ก็มีคนเข้าร่วมแค่ 200-300 คนเอง ทำไมเป็นงั้นอ่ะ คนติดตามผมตั้งเยอะ คนอยากได้เกมแค่นี้แค่นี้เองเหรอ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ คือถ้าท่านผู้ชมอยากได้เกมใช่ไหม ท่านผู้ชม ผมขอร้องให้ท่านผู้ชมเข้ามากดไลค์กันหน่อยเถอะนะ ก็ไหนๆก็ติดตามใน YouTube ไปแล้วติดตามในแฟนเพจไม่เห็นจะเป็นไรเลยเผลอๆก็ add มาในเฟซส่วนตัวก็ได้นะฮะ ถ้าอยากจะ add ในแฟนเพจก็พิมพ์มาตามนี้เลยนะฮะ พิมพ์เจอง่ายมากเลยนะฮะ คนติดตามก็แค่ 3,000 คนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก มาบอกรักท่านผู้ชมแค่นี้แหละ <laughs> เอาละครับก็เป็นว่าจบเรื่องกันแค่นี้นะไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคเอากิเลสตัณหาไปดูก่อนนะฮะ แล้วก็ bye ฮะ ต้องมากดกันเยอะๆนะ ไม่งั้นไม่แจกจริงๆนะเนี่ย มากดไลค์แฟนเพจกันหน่อยนะ คือไม่ได้เอายอดไลค์ไปกินแทนข้าวหรอก แต่ว่ามันเห็นแล้วยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเคนะ bye